หนึ่งหัวใจสองมือคืออาวุธที่จะรุดเร่งแรงแสวงหา สืบตัวตนค้นถนัดพัฒนา รู้คุณค่าลมหายใจไม่เปล่าดาย เลาะเลียบเขาขึ้นมาณผาหิน ดาวบนดินภูพานน้อยร้อยความหมาย สายสัมพันธ์วันหนึ่งคืนตื่นใจกาย พี่น้องค่ายร่ายเรียงรักสามัคคี มาเติมแสงแรงบันดาลสารความคิด มาสร้างมิตรฝึกฝนตนบนวิถี มาบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ฉันมี ณตรงนี้มาเรียนรู้สู่ใจตน นี่คือภาพบรรยากาศค่ายรักภาษาและวัฒนธรรมครั้งที่ 1 ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้หมวดวิชาภาษาไทยแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ได้เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจใคร่รู้อยากพัฒนาทักษะการพูดของตนเอง เพื่อไปร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปในรูปแบบของกิจกรรมค่ายที่มีชื่อว่าค่ายรักภาษาและวัฒนธรรม จัดขึ้นณอุทยานภูพานน้อยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูระหว่างวันที่ 19-20 กรกฎาคม 2568 นอกจากจะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ด้านทักษะการพูดแล้วยังเรียนรู้การอยู่ร่วมกันภาวะผู้นำและความกล้าแสดงออก โดยมีวิทยากรประจำกลุ่มและแบ่งฐานการเรียนรู้เป็น 3 ฐาน ประกอบไปด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพและความมั่นใจในการแนะนำตัว ทักษะการเล่าเรื่องหรือว่า storytelling และการพูดในรูปแบบ keyword หรือว่าการพูดฉับพลันครับ นอกจากการพัฒนาทักษะด้านการพูดแล้ว ค่ายนี้เรายังเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกันด้วยครับ ในบรรยากาศยามเย็นของวันแรกหลังจากที่เราเรียนทักษะความรู้กันมาทั้งวันก็ออกไปสำรวจธรรมชาติ เดินลัดเลาะเลียบภูเขาอุทยานภูพานน้อย เพื่อที่จะไปชมทัศนียภาพดาวบนดินของอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งระยะทางที่เราเดินไปนั้นก็ไกลพอสมควรครับ แต่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าโขดหินทำให้บรรยากาศนั้นรู้สึกสดชื่นสบายใจ เมื่อเดินมาถึงจุดหมายปลายทางเห็นวิวทิวทัศน์แล้วความเหน็ดเหนื่อยต่างๆ ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยละครับณช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เราก็ต่างคนต่างเก็บภาพบรรยากาศเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำส่วนตัว หลังจากนั้นเราก็มานั่งล้อมวงกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปบทเรียนในกิจกรรมที่ผ่านมา ตามด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญเล็ก ๆ แบบอบอุ่นที่เราจัดขึ้นมาเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น จากนั้นก็เป็นกิจกรรมจุดเทียนปณิธานเพื่อส่งมอบแสงสว่างกำลังใจ พลังใจหรือแรงบันดาลใจ ให้น้องๆ คนรุ่นใหม่มีความกล้าคิดกล้าฝันกล้าที่จะพัฒนาตนเอง เพราะว่าการฝึกฝนอบรมตนเองเพียง 2 วัน 1 คืนคงไม่สามารถทำให้เราเก่งได้เหมือนพลิกฝ่ามือ แต่เชื่อว่าความกล้าที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ จะทำให้เด็กๆ ทุกคนมีไฟที่จะกลับไปเติมเต็มพัฒนาตนเองต่อไป หลังจากจุดเทียนปณิธานเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งสมาธิเจริญภาวนากันเล็กน้อย เพื่อเป็นการแผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์เนื่องจากเรามาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับที่พักก็เป็นการเล่าความรู้สึกบอกความเห็นตัวเองที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ หลายคนก็บอกเหมือนกันครับว่าอยากรู้ว่ามาครั้งนี้มันจะได้อะไรบ้าง และก็มีบางคนเสียน้ำตาในค่ายนี้ด้วยนะครับจะด้วยอะไรลองไปถามเจ้าตัวเองแล้วกันครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับหลับฝันดีตื่นเช้าขึ้นมาวันใหม่แล้วครับรู้ได้ยังไงว่าเป็นวันใหม่แล้วสังเกตที่สีเสื้อเลยครับวันที่ 2 เราใส่เสื้อสีขาว วันแรกเราใส่เสื้อค่ายได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านเลยครับวันนี้เป็นวันที่ 2 และเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับพูดแล้วก็ถือว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เราก็มีกิจกรรมเปิดไพ่พลังบวก เพื่อเป็นการบอกตัวเราเองว่าเราก็มีความรู้ความสามารถในตัวแต่บางครั้งเรากลับละเลยเพิกเฉยต่อความสามารถเหล่านั้น และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ให้เกิดขึ้นมาได้ และขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ ชาวค่ายทุกคนในการประกวด MC of UDVC 2025 ด้วยนะครับ จงจำไว้เสมอว่ากรุงโรมไม่สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียว เราเองก็สามารถพัฒนาตนเองได้ในทุกๆวันครับ